อ่ะมาเรื่องนี้กันหน่อย
อ่า
เรื่องนี้เนี่ยขวัญอุสามณีล่าสุดนี่คือกำลังถ่ายละครใช่ไหมเป็นละครใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นละคร
แม่นาคพระโขนง
แม่นาคแม่นาคสองพันยี่สิบเอ็ด
คือยุคเนี่ยปัจจุบันมากๆเลยนะแล้วของคุณขวัญอุสามณีเนี่ยที่มารับบทแม่นาคเนี่ยก็ปรากฏว่ามีรูปออกมาอยากให้คุณผู้ชมดูรูปหน่อยว่าคิดเหมือนชาวเน็ตหรือเปล่าเพราะว่าเนี่ย
อืม ค่ะ
ทั้งสีผม ทั้งหน้าคือหน้าของคุณขวัญก็ดูไปในทางดูฝรั่งเนาะก็ดูฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นแม่นาคพระโขนง
ฝรั่งอ่า ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ดูออกไปทางฝรั่งอ่ะ
อื
เป็นแม่นาคที่แบบไม่ได้มีความเป็นไทยสักเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ม ค่ะ
หลายคนก็แล้วแต่บางคนก็บางคนก็ชอบมั้งบางคนก็บอกเอ๊ะดูแล้วมันไม่ใช่แม่นาคอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แม่นาคในในในภาพที่เคยเห็น
อืม
ไม่ใช่แม่นาคในความรู้สึกว่าต้องเป็นแบบหน้าตาไทยๆสไตล์ไทยๆไทยจ๋าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าเอาละนี่ก็เป็นแค่เป็นการปล่อยภาพออกมาก่อนน่าจะเป็นแบบ
ค่ะ
เรียกกระแส
อ่า
ว่าแม่นาคในเวอร์ชั่นของขวัญอุสามณีกำลังจะออกมายืดแขนเออกำลังจะออกมายืนรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวัน
อ๋อ
ให้ได้ชมกันอันนี้ทางช่องเก้าอสมท
อืม
ไม่แน่ใจว่าจะ on air เมื่อไหร่นะแต่เพิ่งเริ่มต้นถ่าย
เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มต้นคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าคือเขาตามหาแม่นาคเนี่ยมานานมากแล้ว
เออ จริงเหรอ
และสุดท้ายมาลงตัวที่น้องขวัญอุสามณีและภาพที่เห็นเนี่ยเป็นภาพถ่าย fitting
เออ
คนอื่นเนี่ยเพื่อนๆหรือว่านักแสดงในเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อมากน้องนิวชัยพลเนี่ยเขาก็ถ่ายกันไปแล้ว
อันนั้นเป็นพ่อมาก
เป็นพ่อมากถ่ายกันไปหมดแล้วแล้วทำไมขวัญอุสามณีเพิ่งถ่ายทีหลัง
อ
ภาพถ่ายเป็นคนสุดท้ายถ่ายเดี่ยวเลยแม่นาคถ่ายสุดท้ายรถขบวนสุดท้ายเพราะอะไร
ืม เพราะอะไร
เพราะขวัญอุสามณีเขาเซ็นสัญญากับช่องใหญ่จำได้ไหมช่องดิจิตอล
อ๋อ
พี พี ที วีและเขาเพิ่งหมดสัญญากับทาง
เออเออ
พี พี ที วีเขาก็เป็นนักแสดงอิสระเขาก็เลยสามารถมารับงานนี้ได้
เอาเพิ่งเป็นอิสระ อ๋อ
ก็พอทีมงานเขาบอกว่าอ่ะได้คิวแล้วได้ตัวนางเอกแล้วซึ่งกว่าจะได้มาก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็รีบถ่ายก่อนเพราะเดี๋ยววันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยจะต้องมีการบวงสรวงบวงสรวงปุ๊บเนี่ยเชื่อว่าน้องขวัญเนี่ยต้องย้อมผมสีดำอย่างแน่นอน
อ๋อ อ่าแต่ถ้าไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอมก็โดนด่าไง
ก็เวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด
กระแส กระแสคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะไงแต่จริงๆแล้วต้องเข้าใจนะผู้ชมเพราะว่าคือปัจจุบันนี้การทำงานละครเนี่ยมันต้องรีบและเร่งอย่างมากเชื่อว่า คำคอมเมนต์หรือการวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เนี่ยทางทีมงานเขามีการปรับอยู่แล้ว ปรับในเรื่องของลุคของน้องขวัญอุสามณี อย่างคุณนัทมีเรียเนี่ย ก็หน้าฝรั่งละครเวทีจำได้ไหมคุณผู้ชม
ใช่
แม่นาค The Musical คุณนัทมีเรียก็ยังรับบทเป็นแม่นาค นั่นก็คือโอ้โหเธอก็ไปย้อมผมดำเหมือนกัน
ให้ดำ
อ่ะย้อมผมสีดำ
อย่างน้อยก็คือมีความเป็นไทยตรงที่ผมดำไว้ก่อน
ใช่
ใช่ไหม
แล้วผิวเนี่ยนะ ก็คือเราจะรู้ได้ยังไงแม่นาคในยุคนั้นผิวสีใด
เออ
หน้าตาของแม่นาคหรือย่านาค ผิวเป็นอย่างไรหน้าอย่างไร เพราะเราเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่เคยเห็นแม่นาคตัวจริงๆ
อืม
หลายๆคนยังไม่เห็นโครงหน้าของแม่นาคว่าหน้าของแม่นาคหน้าเป็นอย่างไร แม้กระทั่งเราเล็กซี่เป็นคนหนึ่งที่นับถือแม่นาคก็คือวัดมหาบุตรเนี่ยนะ
ครับ
ไปหาแม่นาคหรือหาย่านาคเนี่ยเราก็ยังจินตนาการไม่ออกว่าหน้าแม่นาคหน้าเป็นอย่างไร
อืม
เพราะดาราแต่ละคนที่เคยร่วมงานหรือว่ารับบทแม่นาค
ก็หลากหลายอยู่เนาะ
ส่วนใหญ่มักจะดัง
ใช่ไหม
เริ่มจากนู้นเลยถ้าจำกันได้นะคุณผู้ชม คุณทรายเจริญบุระ
อืม
แล้วก็มาถึงนี่คุณนัทมีเรีย คุณบุ๋มตีรักคุณเกิดทันไหม
ทานทานทาน
คุณบุ๋มตีรัก มีคุณขวัญอุสามณีนี่คือล่าสุดคุณขวัญอุสามณีแล้วอูดาราหลายคนเนี่ยดวงใหม่ดาวิกา
เออ
ใหม่ดาวิกาก็หน้าฝรั่งนะ
ก็ไม่ฝรั่งเลยเนาะ
เออ
โพเน่อะนามสกุลไม่ฝรั่งเลย
ใช่ถึงบอกว่าต้องเปิดโอกาสให้กับดารานักแสดงที่เขาเนี่ยพร้อมที่จะมารับบทแม่นาค แล้วก็มาสวมบทบาทนี้สิ่งที่สำคัญมากๆ ทีมงานเนี่ยเดี๋ยวเขาปรับลุคขวัญอุสามณีใหม่อย่างแน่นอนก็รอชมเลยค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวนักข่าวเนี่ยไปรอปักหลักรอที่วัดมหาบุตรแล้ว
วันที่หนึ่งเมษา
วันที่หนึ่งเมษาเขาจะมีการบวงสรวงแล้วก็ไปเปิดใจขวัญอุสามณีเป็นครั้งแรกกับการเป็นนักแสดงอิสระอีกครั้ง
แล้วก็ประเดิมด้วยเรื่องของแม่นาค
ใช่ค่ะ
คือบทนี้อย่างที่เล็กซี่บอกอะปังกันแทบจะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเริ่มต้นประเดิมกับการที่เป็นนักแสดงอิสระกับละครน่าต้องเรียกว่าฟอร์มยักษ์นะ
อืม ฟอร์มยักษ์
เป็นฟอร์มยักษ์อีกเรื่องนึงเนี่ยก็น่าจะคือเชื่อว่าน้องขวัญเองเนี่ยเป็นคนที่มีฝีไม้ลายมือในการเล่นละครอยู่แล้ว
อืม
ไอ้ที่แบบคอมเมนต์เรื่องหน้าตาเนี่ยเดี๋ยวก่อน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องหน้าตาเนี่ยคือบางทีนางเอกเนี่ยพอถูกจับวางตรงนี้เนี่ยตรงนั้นตรงนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เหมาะชอบติกันที่หน้าตาก่อน
ใช่
ดูไม่เป็นไทยดูเป็นฝรั่งดูนั่นโน่นนี่ แต่พอเห็นเขาเล่นเห็นฝีมือเขาแค่นั้นแหละแหมเงียบไม่ทันเลยนะเออ
อืมแต่เขาติดกันที่ผมไฮไลท์ ไฮไลท์รีบไปย้อมเร็ว ไปย้อมเลย
มันอาจจะเป็นภาพภาพมันเป็นแสงอย่างนั้นหรือเปล่าเขาปรับโทนแสงโทนสีให้มันดูแบบนัวๆหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ ไม่ไม่คุณไม่ต้องมาช่วยขนาดนี้
<laughs>
คือ คือในภาพเนี่ยมันฟ้องเห็นชัดเจน ว่าภาพเนี่ยสีผมมันคล้ายไฮไลท์แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขารีบถ่ายไง
เออ อ่า
ก็คือเดี๋ยวก็รอดูกันค่ะคุณผู้ชมค่ะว่าวันที่น้องขวัญเนี่ยเปิดกล้องหรือว่าวันที่น้องขวัญเนี่ยนะปรากฏตัวเนี่ยสีผมน้องจะเปลี่ยนไปหรือไม่กับคำวิพากษ์วิจารณ์
แม่นาคอยากจะทำไฮไลท์ยังไม่ได้หรอ
หรอ ไม่น่าจะนะเพราะว่าคือคนเนี่ยเข้าใจว่าแม่นาคต้องหน้าไทยอ่า
จะดีเหรอเออย่านาคอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ เออ ต้องผมยาวไทยๆนะใช่ไหมล่ะจะมาผมตัดผมบ๊อบผมซอยก็ไม่ได้อีกเออ
ถูกต้อง จริงแต่สิ่งที่สำคัญมากๆนะ ใครที่เล่นเรื่องแม่นาคพระโขนงเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะดัง
มักจะดัง
นางเอกเกือบทุกคน แจ้งเกิด นางเอกเกือบทุกคนเนี่ย ดังระดับแถวหน้าของประเทศเลย
แล้วเขาบอกว่าเบื้องหลังนี่เจออะไรกันด้วยนะ
จริง
นะ
อ่ะพูดถึงแล้วก็อยากไปไหว้แม่นาคเหมือนกัน เดี๋ยวว่าง เดี๋ยวจะไปที่วัดมหาบุตรนะคะ